ออกไปก่อนนะครับ เรื่องยูเครนรัสเซียอย่าไปพูดถึงมันนะครับ
ครับตอนนี้
ดราม่ามันเยอะดราม่ามันเยอะนะครับ
ดรเจ๋งบอกว่าทุกเสาร์อาทิตย์สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมของทุกปีเราจะมีงานประเพณีบุญบั้งไฟตะไลล้านที่บ้านกุดหว้าแห่งนี้
Uh, we also have a festival. It's like a music festival. We have food, we have music, we have performance, we have art. We also have the บั้งไฟนะครับเป็นเอ่อเป็นมหามมหากรรมเนาะอ่าวัฒนธรรมมหากรรมนะครับอ่ามีทั้งศิลปะ มีทั้งความสนุกสนาน มีบั้งไฟ มีมหรสพนะครับ เชิญพี่น้องทั่วโลกนะครับ ทุกๆอ่าเสาร์อาทิตย์ที่สามนะครับของเดือนพฤษภาคมมาที่บ้านกุดหว้านะครับที่เดียวในโลกนะครับ
โอ้ครับมองไปที่บั้งไฟตะไลสิบล้านสิทธิ์ช่างแดง
Everybody look at the บั้งไฟ ten million.
เป็นสัญญาณบอกว่าพร้อมแล้วที่จะทำการจุดบั้งไฟตะไลสิบล้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
The banging is signifying the start of the firing of the ten million บั้งไฟ
ขอเชิญท่านผู้ชมนำสายตาของท่านไปสู่ลานจุดจุดแรกครับตอนนี้
Let the firing begin.
หมุนได้นะครับจุดแล้วหมุนได้ อ่า
Come on, come on, spin, spin.
Ladies and gentlemen.
อ่าวิ่งวิ่งวิ่งนะครับช่างก็จุดแล้ววิ่งออกมานะครับ
Run, run, run for your safety.
วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆ
So people all over the world must be excited what it's going to be like. It's going to spin, but it might be dangerous. So run, run for your life.
อ้าวเจ้าปู่กุดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลบั้งไฟล้านตะไลสิบล้านขึ้น
Come on, come on. It's going up the sky.
โอ้ครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้มักซิมาห้องกับเคยเห็น
Like never seen before. You might have seen it on Facebook Live. And this is the real thing.
อ้าว
ของจริงอีหลีนะครับพี่ด้า
Very very surprise very surprise ทูสกายจวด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  ว้ายมักซิมาห้องก็เคยเห็นครั้งแรก
ล่มกลางนะครับสมบูรณ์ล่มกลางสมบูรณ์มาก
Parachute. Perfect.
ปลอดภัยปลอดภัย
รอดูว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่
Let's have a look how long it takes.
จะรักษาแชมป์ได้หรือเปล่านะครับ
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ ขึ้นได้สูงนะครับ
We are
อ้าวเพลงมาเพลงมาวัน
ขอเสียงตบมือให้ศิษย์ช่างแดงนะครับ
ยาวยาว music
โอเคครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หลังจากเรารอดูมานานนะครับ สาไม่